เครื่องรางถือเป็นวัตถุมงคลประเภทหนึ่ง ของขลังคือของที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มีพลังหรืออำนาจที่อาจบันดาลให้เป็นไป สองคำนี้มักนิยมใช้คู่กันเป็นเครื่องรางของขลัง ซึ่งคำนี้อยู่คู่กับสังคมไทยมาเนิ่นนานตั้งแต่สมัยอยุธยา หากแต่ในสมัยอยุธยาจนมาถึงธนบุรีนั้นยังไม่มีประเพณีหรือความนิยม ในการนำพระเครื่องมาห้อยคอ หรือใช้เป็นเครื่องรางของขลัง ประเพณีห้อยพระเครื่องเกิดขึ้นสมัยรัตนโกสินทร์นับแต่มีการติดต่อกับชาติตะวันตกเป็นต้นมา คลิปนี้ผมจะพาไปรู้จัก7สุดยอดเครื่องรางของขลัง ที่นิยมมากที่สุดในสมัยอยุธยา 1. ตะกรุดกว่าพันปีที่ตะกรุดเป็นเครื่องรางของขลังคู่กับคนไทยมาแต่โบราณ คณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรเผยว่าไม่มีหลักฐานแน่นอนแต่จากภาพสลักกองทหารเดินขบวนที่ปราสาทนครวัดใส่เครื่องรางยาวๆลักษณะคล้ายตะกรุดห้อยที่คอจึงสันนิษฐานว่าน่าจะกำเนิดจากกัมพูชาโบราณ หรือเขมรโบราณเมื่อพันปีก่อน สำหรับต้นกำเนิดในไทยตามพงศาวดารเล่าว่าช่วงสมัยพระบรมราชาที่สอง หรือพระบรมราชาเจ้าพญาญาติอยู่ในช่วงประมาณพ.ศ. 1974 มีการยกทัพไปตีเมืองนครธมแตกและกวาดต้อนผู้คนเข้ามา ผู้มีความรู้ทางเขมรโบราณ ได้ถูกโยกย้ายมาอยู่อยุธยา ดังนั้นจะเห็นว่าวรรณกรรม วรรณคดี มีความเป็นเขมรอย่างเข้มข้น ในสมัยอยุธยาตอนต้นๆตะกรุดสร้างโดยเกจิอาจารย์จึงเปรียบเสมือนวัตถุมงคล ทำให้แม้กาลเวลาหมุนผ่านมากว่าพันปีก็ยังเป็นที่นิยมไม่เสื่อมคลาย ผู้คนมากมาย ต่างแสวงหาครอบครอง โดยเฉพาะตะกรุดในอดีตลักษณะจะมีหลากหลายทำจากวัสดุพื้นถิ่นอาทิเช่นผ้าดิบตะกั่วโบราณเงินทองทองเหลืองครั่งกระดูกห่านหรือใบลานและกระดาษสาลงเลขยันต์และคาถาอาคมเวก้าเคราตินทรีทเมนต์ผมสวยในงบหลักร้อยเห็นผลตั้งแต่ใช้ครั้งแรกเราขอท้าพิสูจน์เคราตินทรีทเมนต์สูตรเข้มข้นผสานสารสกัดพรีเมียมกู้คืนผมเสียจากการทำสีและสารเคมีขอท้าให้ลองโปรโมชั่นดีๆแบบนี้หากสนใจคลิกลิงก์ใต้ล่างได้เลยครับ เช่นเดียวกับลงผืนผ้าเพื่อทำประเจียดแล้วม้วนให้กลมตรงกลางเว้นช่องว่างสำหรับใช้สายเชือกร้อยสำหรับคาดบั้นเอวคล้องคอหรือคาดไว้ที่ต้นแขนดีในด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีป้องกันพยันตรายรวมทั้งด้านเมตตามหานิยมรูปแบบของตะกรุดเกจิอาจารย์รุ่นเก่าจะพิถีพิถันมากบางสำนักพอกผงลงลักถักเชือกเพื่อเก็บรักษาตะกรุดเช่นตะกรุดกระดูกห่านหลวงพ่อรุนฉายาเก้ายอดแห่งวัดอัมพวันอายุประมาณ100 ปีหากไม่ถักเชือกกระดูกอาจเสื่อมสึกหลอแตกได้นอกจากนี้ยังมีตะกรุดอายุมากถึง150 ปีเป็นของสะสมที่หมึกท่าพระจันทร์เซียนพระชื่อดังของเมืองไทยสะสมมานานหลายปีเป็นตะกรุดโสรสของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงราคาหลายล้านบาททำด้วยทองแดงลงยันมงคลโสรสที่ช่วยป้องกันพยันตรายได้ทั้ง16ชั้นฟ้า 2. ผ้าประเจียดประเจียดแต่เดิมเป็นผ้าผืนสามเหลี่ยมซึ่งมีอักขระเลขยันต์และอักขระมนตราบางครั้งจะมียันชัยยามพวานในผ้าประเจียดด้วยแต่โดยทั่วไปประเจียดก็ถักขึ้นจากสายสิญจน์หรือผ้าดิบที่ผ่านการปลุกเสกเท่านั้นประเจียดเป็นเครื่องรางของขลังให้แคล้วคลาดจากอันตรายระหว่างการต่อสู้จัดอยู่ในประเภทคงกระพันชาตรีนักรบสมัยโบราณใช้เป็นของคู่กายในยามออกศึกส่วนนักมวยไทยก็ใช้เป็นเครื่องรางใช้ผูกมัดต้นแขนข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างตลอดการชกอาจใส่ว่านตะกรุดหรือเครื่องรางของขลังชนิดอื่นไว้ข้างใน 3. มงคลเป็นหนึ่งในของขลังของนักมวยเช่นกันทำด้วยสายสิญจน์หรือผ้าดิบที่เกจิอาจารย์เป็นผู้เขียนอักขระหัวใจมนต์คาถาและเลขยันต์แล้วถักหรือม้วนพันด้วยด้ายห่อหุ้มด้วยผ้าซึ่งผ่านพิธีกรรมจากครูบาอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคมทำเป็นวงสำหรับสวมศีรษะโดยรวบเป็นหางยาวไว้ข้างหลังในอดีตมีการกล่าวถึงการใช้ไสยศาสตร์ในพิธีทำมงคลดังนั้นการสร้างมงคลแบบที่ยากและมีอำนาจแบบไสยศาสตร์เร้นลับที่สุดคือการทำมาจากงูกินหางอาจจะเป็นงูหนึ่งตัวกินหางของมันเองหรืองูสองตัวกินหางซึ่งกันและกันก็ได้ในทางความเชื่อทางไสยศาสตร์การกินหางของงู เกิดจากอำนาจสะกดจิตและนำห่วงกลมที่เกิดจากงูกินหางนั้นไปย่างไฟจนแห้งสนิทจากนั้นนำไปแช่น้ำมนต์ซึ่งหุงมาจากน้ำมันมะพร้าวผสมด้วยว่านยาสมุนไพรบางอย่าง แล้วจึงพันไว้ด้วยผ้ายัน หรือด้ายสายสิญจน์หุ้มไว้อีกชั้นหนึ่ง เล่ากันว่าพิธีกรรมเร้นลับสำหรับการสร้างมงคล ใช้อำนาจไสยศาสตร์ให้เคลื่อนไหวสำเร็จขึ้นมาทั้งสิ้นปัจจุบันวิชานี้ได้สูญหายไปหมดแล้วมงคลนั้นถือเป็นเครื่องรางให้สิริมงคล และคุ้มกันอันตราย ส่วนนักรบในอดีตก็จะสวมมงคลออกรบโดยสวมไว้ที่ศีรษะหรือคล้องคอเวลาไม่ได้ใช้ก็จะเก็บรักษาไว้ในที่สูงเช่นบนหิ้ง บนตู้หรือใส่ตะกร้าแขวนไว้สูงๆในบริเวณที่เป็นห้องพระหรือหัวนอนเพื่อบูชาและป้องกันการสูญหายหรือป้องกันใครเดินข้ามเพราะจะทำให้คาถาและอาคมเสื่อมได้ 4. ปลัดขิกหรือขุนเพชรจัดเป็นเครื่องรางของขลัง ที่ได้รับความนิยมอีกอย่างหนึ่งของคนไทยปลัดขิกส่วนมากแกะสลักมาจากไม้ที่เชื่อกันว่าเป็นไม้มงคล หรือบางทีอาจทำจากหินทองเหลืองทองแดงกะละปังหาเขา งาเขี้ยวของสัตว์แกะสลักเป็นรูปร่างเหมือนอวัยวะเพศชายแต่ไม่มีหนังหุ้มปลายอวัยวะมีขนาดต่างๆกัน และยาวพอเหมาะกับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เมื่อทำการแกะสลักแล้วก่อนนำมาบูชาเป็นเครื่องรางของขลังจะต้องทำการปลุกเสกโดยผู้มีความรู้ด้านไสยศาสตร์หรือพระภิกษุ ซึ่งหากทำการปลุกเสกโดยพระภิกษุเชื่อกันว่าจะได้รับพระพุทธคุณมาด้วยในปัจจุบันจึงพบว่าปลัดขิกส่วนใหญ่ มาจากการปลุกเสกของพระภิกษุหรือเกจิอาจารย์ชื่อดัง คนไทยส่วนใหญ่เชื่อกันว่าให้คุณแก่ผู้บูชาเป็นเครื่องรางที่เด่นในเรื่องคงกระพัน กันเขี้ยวงาและเสน่หาเมตตาค้าขาย 5. ผ้ายัน คือวัตถุมงคลประเภทหนึ่ง ในกลุ่มของเครื่องรางของขลังของไทย ผ้ายันมีขนาดเล็กๆเท่ากับผ้าเช็ดหน้าหรืออาจจะใหญ่กว่าเล็กน้อยทำด้วยผ้าฝ้ายผ้าลินิน มีสีเท่าที่เคยเห็นก็คือสีขาวสีแดง และสีเหลืองผ้ายันเป็นวัตถุมงคลที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ มักสร้างขึ้นโดยพระเกจิอาจารย์ผู้มีอาคมเข้มขลังคุณสมบัติของผ้ายันมีหลายประการ เช่นด้านคงกระพัน เมตตามหาเสน่ห์การจัดทำผ้ายัน ไม่ต้องมีพิธีการใหญ่โตอะไร พระเกจิอาจารย์ผู้จัดทำอาจจะเป็นผู้ทำการปลุกเสกด้วยตัวเอง บนผ้ายัน จะมีลวดลาย และเขียนเป็นอักษรคาถาตามแบบของพระเกจิอาจารย์แต่ละท่าน ซึ่งไม่ซ้ำแบบกัน ต่อมาผ้ายัน มีการพัฒนามาเป็นการพิมพ์ลวดลาย แทนการเขียนด้วยมือ เพราะอาจจะต้องการจำนวนมาก 6. นกสาริกา และยันสาริกาลิ้นทอง ในคัมภีร์พระเวทโบราณ มีบันทึกวิชาสาริกาไว้ โดยเกจิอาจารย์ มักนิยมมาสร้างเป็นเครื่องรางของขลัง ทำการปลุกเสกด้วยญาณบารมี แล้วนำให้ลูกศิษย์ได้บูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นที่รู้จักและเป็นที่คุ้นหู สำหรับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับวิชาอาคม คือวิชาสาริกาลิ้นทอง ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่เกจิอาจารย์ มักนำมาสร้างเป็นวัตถุมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดสาริกาลิ้นทอง ผ้ายัน หรือแม้แต่เป็นรูปนกสาริกา หรือเป็นแบบพระผงเป็นต้น นกสาริกาลิ้นทอง เป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังยอดนิยม ที่ได้รับความนิยมมากในบรรดาพ่อค้าแม่ค้า นักเจรจา และผู้ใช้คำพูดในการทำมาหากิน มีอิทธิคุณทางด้านเน้นหนักเมตตามหานิยม มหาโชคลาภ พูดคุยเจรจาคล่อง ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆ ก็จะประมาณว่า พูดคุยแล้วได้เงิน หรือได้ลาภจากคำพูด เรียกโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง หรือความสำเร็จด้านการเจรจา 7. แหวนพิรอด การสร้างแต่เดิมนั้นทำขึ้นจากกระดาษสา หรือผ้ามัดตาสังศพ แล้วนำเอามาแผ่เป็นริ้ว ลงอักขระเลขยันต์ ตลอดจนบทพระคาถา แล้วฟันให้เป็นเกลียว จึงนำเอามาถักทำเป็นแหวน เมื่อปลุกเสกดีแล้ว เกจิอาจารย์จะให้เอาแหวนพิรอด ใส่ลงไปในเตาอั้งโล่ที่มีถ่านไฟลุกโชน วงไหนไม่ไหม้จึงจะใช้ได้ หลังจากนั้นจึงนำเอามาลงรักปิดทองต่อไป แหวนพิรอดขนาดเล็กสวมใส่นิ้ว จะเรียกว่าพิรอดนิ้ว ที่วงใหญ่หน่อย ใช้ใส่สวมแขน จะเรียกว่าพิรอดแขน ข้อดีทางด้านคงกระพัน มหาอุด และกันเขี้ยวงา บางเรื่องผมได้ทำคลิปไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ชม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เชื่อไม่เชื่อ ขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง ไม่ต้องให้ใครมาตัดสิน แต่อย่างมงาย